อย่างพี่สิทธิพรกับพี่เนี่ยคือเคยร่วมงานกันสมัยที่พี่ยัง
เคยอยู่แดนหกเคยอยู่แดนหกด้วยกัน
นะ นั้นหกด้วยกัน
แต่ก็หลายปีมากจำไม่ได้
เขาน่าจะเป็นรุ่นน้องพี่ใช่ไหม
รุ่นน้องเยอะรุ่นน้องเยอะเยอะเยอะมาก
อ่ารุ่นน้องเยอะ แล้วเดิมทีแล้วตอนที่พี่อยู่กับเขาเนี่ยเขาเคยทำทำทำโทษนักโทษเคยตีนักโทษไหมพี่
ก็บอกแล้วเดินมดยังจะหลบมดเลยมั้ง
อืม
ใครโดนเขาคนใครโดนคนนี้ก็
ถือว่าซวย
สมควรเออสมควรไปตามนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครโดนคนนี้นะ
ครับ
ถือว่าซวย
อืม
แล้วในการที่เขาว่ามีรอยทำตรงทำโทษใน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 ที่จากจากแดนเจ็ดอะไรเงี้ยมัน
ไม่มีเพราะว่าถามจากตัวเขาเองบอกว่ามันเกิดจากการล้มแล้วมีรอยฟกช้ำนิดหน่อยซึ่งหมอก็ลงความเห็นแล้วไม่ใช่จากการรอยทุบตี
มีไหมพี่ ครับ
อ่าซึ่งคนกระทบกระทั่งกันบ้างมันก็ต้องมีนั่น แล้วจริงๆแล้วอ่ะณวันที่ว่ามีเรื่องก่อนก่อนก่อนจะเซ็นเซ็นน่ะนะ
ครับ
น้องยังบอกว่าเออเขาคุยแรงแล้วเห็นเขาคุยแรงแล้วชี้หน้าชี้ตา น้องยังเดินไปบอกว่า อ่าต่างคนต่างอยู่ว่าพี่พี่พี่จะไปแล้วพี่จะทำงานเนี่ยแต่แค่เนี้ย
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราว
เดือดเลย
ผมบอกโอ้โห
ฝั่งนั้นเดือดเลย
อ่าเพราะว่าเขาไม่คุยด้วยแล้วไงพอเจ้าหน้าที่ไม่คุยด้วยกลายเป็นว่ามึงไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญกูเลย
อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
ก็เลย เอามาเป็นเหตุร้องเรียนเปล่า
อ
ตรงนั้นื
ม
ใช่ไหมเราต้องก็ต้องฟัง ก็อย่าฟังพี่คนเดียวไม่ว่า
ครับ
ใคร
อืม
เดี๋ยวจะว่าพี่เข้าข้างผู้คุมแต่พี่ รู้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ก็แสดงว่าในการที่เขาเอ่อบันทึกอะกระด้างกระเดื่องแสดงว่าทางผู้กำกับต้องมีทีท่าที่ที่ไม่ดี
อืม อ่า
กับเจ้าหน้าที่หรือว่าอาจจะเป็นทีท่าหรือคำพูดอะไรเงี้ยอันที่คือ
ใช่ คำพูดกระด้างกระเดื่องอ่ะ
ครับอืม
ไม่เหมาะสม
อืมใช่ไหมเขาก็เลยบันทึกถูกไหมฮะ
ความจริงหรือเขาอาจจะรู้ ว่าเขาเคยกดขี่หรือว่าผู้ต้องขังอื่นได้กล่าวว่าเดี๋ยวกูย้ายมึงนู่นย้ายมึงนี่
อืม
ซึ่งนักโทษเคยจะลงขันเขามาเหมือนกันมั้งที่ได้ข่าวมานะ
อืม
อ่าตอนนี้ก็มันก็หยุดกันไป
ครับ
ตอนนี้เห็นว่าเออว่าผู้ต้องขังได้แล้วผู้ต้องขังไม่กล้าโต้ตอบก็เลยจะปีนขึ้นชั้นมาเอาเจ้าหน้าที่ดีกว่า
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
อืมไม่ไม่เล่นจากไม่เล่นนักโทษแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะใช่จากที่ผมเอ่อเคยรู้มาที่ผมไปสัมภาษณ์บางมงบางมัดนู่นเนี่ยคือการที่เป็นตำรวจเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็มีความระแวงในการที่จะเจอนักโทษหรือว่าเคยที่เขายัดไว้หรือเคยแกล้งเขาไว้หรือเคยที่ทำเอาไว้เนี่ย
ใช่
อ่า
จะมาแก้แค้นเนี่ยก็กลัวแล้วแต่ทำไมมาทำไมไปไปมาที่ที่ที่พี่พูดมาเนี่ยเหมือนมองว่าเขามีอำนาจบารมีถึงขนาดว่าเฮ้ยตวาดนักโทษนักโทษ ได้ถึงขนาดนั้นพี่
อืมนั่นน่ะเขายังหลงอยู่ขนาดนั้นไง
อ่าฮะ
พี่
ว่าว่านู่นว่านี่อะไรกันหลายหลายอย่างยุคถ้ายุคเรากฎหมายเขาไม่ไม่อย่างนี้หรอกมันยังให้อำนาจการลงโทษการอะไร ถึงบอกเดี๋ยวนี้มัน ถึงบอกว่า กรมราชทัณฑ์มันจะเป็นสถานสงเคราะห์เปล่าใช่ป่ะ
โหในในเมื่อพูดมาขนาดนี้ในเคสนี้แล้วของเจ้าที่สิทธิพรเนี่ยตอนนี้พี่พี่สันติพอรู้ไหมว่าเขาตอนนี้เขาโดนทำโทษอะไรบ้าง
อ่า เขาเขาย้ายมาอยู่ที่ฝ่ายบริหาร
ครับ
อ่ามาอยู่อยู่ฝ่ายบริหารแล้วที่เขาคุยคุยกันว่าน่าจะไปต่ออยุธยามั้ง
อืมต้องโดนย้ายไปที่อยุธยา
แต่จริงๆอืมอีกสองปีเขาจะนั่นเป็นจริงมัน ต้องรอผลสอบเสร็จเขาย้ายมาทางนั้นเขาก็ไม่มีผลทางกฎหมายเข้าไปข้างในไม่ได้เข้าไปข้างในไม่ได้เขาก็ให้คุณให้โทษกับ หรือไปปั่นให้นักโทษคนไหนเข้าข้างเขาได้อยู่แล้วเพราะเขาอยู่ข้างนอก
ครับ เออ
เพราะเนื้อหาสาระจริงๆแล้วถ้าเผื่อผู้คุมไม่ดีจริงอะนะ มันก็ต้องพูดหมดอะ